สวัสดีครับ วันนี้วันอย่างไร
ศุกร์แห่งชาติ
วันนี้วันศุกร์ที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2568 10:46 น.โดยประมาณนะครับพบกันเช่นเคยนะครับผม บ่าวน้อยบ้านนาไม่เคยลืมถิ่น ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม วันนี้เรายังอยู่กันที่แฟลตการเคหะร่มเกล้าตึก 13 ชั้น 4 นะครับผม เป็นห้องของบอสนะครับผมวันนี้ก็ มาอัปเดตนะครับความคืบหน้าในการรีโนเวทนะครับให้ FC นะครับพ่อแม่แฟนคลับนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของดาวดินถิ่นเมืองเลยเองนะครับหรือว่าแฟนคลับช่างศักดิ์ช่างเล็กและช่างเป้นะครับ ดูว่าเมื่อวานนี้เราทำอะไรกันไปแล้วบ้างแล้ววันนี้กำลังทำอะไรกันต่อนะครับผม รวมทั้งอัปเดตไปให้บอสนะครับผู้สนับสนุนหลักในการอย่างเป็นทางการนะครับในห้องนี้ให้ดาวดินได้มาบริหารจัดการนะครับจะได้ดูว่าเราทำจริงนะครับผมเนี่ยเราทำจริงให้ดูช่างเปิดตัวไม่ต้องพูดทำเพลงเลยช่างศักดิ์บอกนี่ ดูนะครับการทาสีตั้งใจมากเลยนะครับผมหลังขดหลังค่อมเลยนะครับ <laughs> นี่คือความตั้งใจอย่างจริงจังนะน้องเล็กเนาะ
หลังกดหลังค่อม
ครับผมเนี่ยดูครับดูการเอียงองศาอะไรต่างๆนะครับนี่ดูไม่ธรรมดาเลยนะครับช่างศักดิ์ของเรานะครับเด็กหนุ่มตามฝันจากนครราชสีมานะครับลูกหลานย่าโมโคราชนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอำเภอสูงเนินใช่ไหมพี่ศักดิ์ สูงเนินนะครับผม ลูกย่าโมนะครับผม คำขวัญประจำจังหวัดนครราชสีมาจำได้ไหมพี่ศักดิ์สักหน่อยสิ
บ่
เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี มีโคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน นี่คือคำขวัญประจำจังหวัดนครราชสีมานะครับถ้ายังไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อ 4-5 ปีนะครับดาวดินก็มีโอกาสได้ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะครับลูกหลานย่าโมนะครับ4 ปีนะครับผม แล้วก็ นะครับผ่านไปผ่านมานครราชสีมานะครับแวะนะครับผมกราบสักการะได้นะครับผมอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับหรือว่าอนุสาวรีย์ย่าโมของเรานี้เองนะครับผมอ่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตห้องนะครับก็ วันนี้มาเห็นนะครับเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับผม จะเห็นว่าเครื่องไม้เครื่องมือนั้นเริ่มจัดเก็บเป็นระเบียบขึ้นแล้วนะครับ ขยับให้ชิดกันขึ้นนะครับผมให้มีพื้นที่ในการทำงานนะครับเห็นช่างศักดิ์บอกว่าวันนี้จะมีการติดโคมไฟหลอดไฟนะครับผม ก็เตรียมพื้นที่นะครับผมงานสี ในส่วนของผนังห้องนะครับฝ้าเพดานน่าจะ ลงเอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะเหลือในส่วนของทาสีวงกบหน้าต่างและก็ประตูนะครับตอนนี้ทางช่างศักดิ์ของเรานะครับกำลังขมักเขม้นนะครับรวมทั้งนี่เลยนะครับผม เด็กหนุ่มจากจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เด็กหนุ่มจากบ้านหันแฮดนะครับผม ฉายานามนะครับสมญานามนะครับผม มือมิกเสียงสวรรค์สุพรรณอีสานแดนซ์นะครับผม ตอนนี้ผันตัวแล้วนะครับผมนอกจากเป็นมือ mix ให้วงดนตรีนะครับผม นอกจากเป็นมือ mix ให้วงดนตรีนะครับเริ่มมาจับแปรงทาสีนะครับผมตอนกลางคืนจับไมค์ร้องเพลงนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับกับผลงานเพลงน้องแพรว สาวพลเอ้ย อะไรนะน้องเล็กไปก็ น้องแพรวอำเภอพลนะครับคู่แฝดโอเอนี่ต้องยกให้เขาเลยนะครับถ้าขึ้นด้วยเพลงนี้นะครับผมหลากหลายผลงานเพลงนะครับผมฝาก FC นะครับติดตามกับช่างเล็กของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงของ ใครบ้างนะ พี่แมนมณีวันก็ไม่ธรรมดานะครับเอาอย่างเฮ็ดใจนะครับหรือหลากหลายผลงานเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงแคนจากแมนชั่น เงาเสียงของพี่ไหมไทยนะครับช่างเล็กของเราก็ไม่ได้น้อยหน้าพี่ศักดิ์การันตีให้หน่อยใช่ไหมพี่
ถูก
นานนะครับผมพี่ศักดิ์นี่เราก็มีซิงเกิลนะครับผมมีผลงานเพลงที่ ถ้าได้ขึ้นเพลงนี้นี่แสดงตัวเป็นของเขาเลยนะครับคือแบบใช่เลยนะครับ ต่อให้เปิดหลากหลายผลงานเพลงนะครับผมก็ต้องร้องด้วยผลงานเพลงที่ชื่อเพลงว่าอะไรนะพี่ศักดิ์ ลองดีๆไหมเพลงสุดท้ายไหม
เห็นจ๋าละก่อนนะ
แฟนจ๋ารากร
เห็นจ๋า
ต้นฉบับ อะไรนะ
เห็นจ๋าด้วยเนาะ
เพนจ๋ารากรผลงานเพลงของใครเอ่ยนักร้องอ่ะ
สันติดวงสว่าง
ว้าวสันติดวงสว่างนะครับนักร้องลูกทุ่งนะครับ
เอาแล้ว
ไม่ธรรมดานะครับผม
ผมจะได้เป็นสร้างภาษีหรือเป็นนักร้องนะผม
เป็นนักร้องนะครับเดี๋ยว สักวันนะครับคงมีช่างศักดิ์กับช่างเล็กทาสีไปด้วยร้องเพลงให้ฟังด้วยนะครับผมเพื่อเอาใจแม่ๆนะครับผมที่ติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจกันมาให้นะครับผมอย่าลืมนะครับยังต้อนรับมาลัยน้ำใจอยู่เรื่อยๆนะครับผมวันนี้วันที่5ของการรีโนเวทแล้วนะครับผมมาลัยออนไลน์ยังไม่มาเลยครับ <laughs> นะครับผมก็คงจะมาเร็วๆนี้เนาะ ถือว่าเซลกันไปนะครับแม่พ่อแม่แม่ครับผมอย่าไป ยึดติดมากนะครับผมว่าเป็นคลายเครียดนะครับมาอัปเดตให้ดูกันแล้วก็มาเห็นฝีไม้ลายมือนะครับสนใจใช้บริการได้นะครับนำชัยวิศวกรรมและบริการจำกัดนะครับ บริษัทนำชัยวิศวกรรมและบริการจำกัดนะครับให้บริการในงานขนย้ายงานรื้อถอน ทาสีตกแต่งนะครับผมแล้วก็ งานทำความสะอาด big cleaning นะครับ ทาวน์เฮาส์คอนโดบ้านออฟฟิศสำนักงานโรงแรมรีสอร์ทนะครับก่อนเข้าอยู่นะครับผมก็ทักมาสอบถามได้หมายเลขโทรศัพท์ 083 888 3878 083 888 3878 นะครับผมหรือว่าทักมาคอมเมนต์มาที่ช่อง YouTube ดาวดินถิ่นเมืองเลยได้นะครับผมก็จะ ได้ให้เบอร์ติดต่อนะครับเผื่อเป็นงานสนใจใช้บริการนะครับผม
โอ้ยตาเลยพี่น้อง
ทาสีผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่อันนั้นฝั่งนั้นน่าจะเป็นหัวเตียงนะครับก็จะมีสีโอรสนะครับสี นะครับสวยงามนะครับผมสวยงามด้านข้างก็จะเป็นสีเขียวมิ้นท์สีเขียวอ่อนๆนะครับผมก็เป็นสไตล์มินิมอลมินิใจนะครับผมกับเข้ากับยุคสมัยใหม่นะครับผมเป็นยุคสมัยของช่างเล็กช่างเล็กนะครับ หรือว่ามือมิกเสียงสวรรค์สุพรรณอีสานแดนนะครับผมก็เป็นยุคของเขาเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นยุคของช่างสักก็คงจะเป็นนู่นนะครับไม้สักโบราณนะครับผมกระเบื้องปาเก้ <laughs> นะครับผม ถือว่า แซวกันไปนะครับผมนี่เหลือฝั่งนี้นะครับผมที่ยังไม่ได้ทานะครับในส่วนของ วงกบหน้าต่างแล้วก็เหล็กดัดนะครับ สองคลิปท้ายๆนี่เริ่มห้ามากแล้วด้วยนี่ <laughs> เริ่มห้าหลายเติบแล้วเนี่ยพอแม่ FC สิหายย้อนคลิปสองคลิปเมื่อวานหนึ่งกับมื่อนี้แน่นอนเนี่ยมึงส่งเนาะตั้งแต่มีมาไล่ออนไลน์นี่ไหม
มีความเห็นวะ
ก็มีคอมเมนต์ป้าป่ายมาอยู่ให้กำลังใจนะบางคนติดตามบอกเม้นแรกจังสินะ ก็ขอบคุณพ่อแม่แม่นะครับผมที่มาถือว่าเป็นกำลังใจให้ดาวดินนะครับผมถึงแม้วันนี้นะครับคนดูคนยอดดูแต่ละคลิปแต่ละวันก็ประมาณ 7-8 คนนะครับก็ยังเป็นกำลังใจให้คนสู้งานว้า ว้า พอมีกำลังใจ 7-8 คนก็ยังดีดีก็บ่มีผู้เมืองน้องเล็กเนาะนะครับผม 7-8 คนในวันนี้นะครับก็คงจะเป็น 7-8 หมื่น คนในอีก5 ปี 10 ปีนะครับผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะเป็นการแบ่งปันถ่ายทอดนะครับผมก็ จะได้ เอาเก็บไว้เป็นความทรงจำด้วยนะครับผมว่าครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสได้มาร่วมการร่วมงานกันนะครับผมเนื่องจาก YouTube นี่ก็คงอยู่ตลอดปีและตลอดไปนะครับถ้าบริษัทเขาไม่เจ๊งนะครับลูกหลานลูกเต้าก็จะได้เห็นว่า มีลุงมีพี่มีพ่อมีน้านะครับผมมาทำงานนะครับผมก็มาทาสีตกแต่งนะให้ดูบรรยากาศนะครับรอบๆนี่แฟลตเคหะร่มเกล้านะครับ ดาวดินไม่เคยพามาดูด้านหลังเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นเส้นเมนนะครับของแฟลตเคหะร่มเกล้าเลยนะครับผมฝั่งด้านซ้ายมือนะครับถนนเจ้าคุณทหารนะครับ ไปลาดกระบังฝั่งนั้นนะครับส่วนด้านขวามือนี่นะครับผมไปบ้านเอื้ออาทรนะครับผมแล้วก็ บิ๊กซีเคหะร่มเกล้านะครับผมก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับหรือว่าถ้าซอยแยกตรงนี้ก็ซ้ายมือไปตลาดเกรียงไกรนะครับผมก็ สะดวกสบายนะครับผมที่จอดรถก็เยอะนะครับผม มอเตอร์ไซค์จอดด้านล่างได้เลยนะครับจักรยานนะครับผมมีรปภ.ดูแล24ชั่วโมงย้ำ24ชั่วโมงนะครับผมด้านล่างนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกนั้นครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นตู้ ATM นะครับผมตู้หยอดน้ำตู้กดน้ำหยอดเหรียญนะครับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับผมเครื่องเติมเงินออนไลน์มีครบเลยนะครับผมมีศาลนะครับไว้ให้กราบไหว้ขอพรก่อนไปสู้งานในแต่ละวันและว่ากลับมาในแต่ละวันด้วยนะครับผม ผู้คนนะครับมิตรภาพดีๆนะครับบริยาสายดีไม่จะเป็นแม่บ้านคนที่ดูแลตึกนะครับกวาดพื้นกวาดขยะกวาดห้องนะครับหรือพนักงานที่แยกขยะอยู่เมื่อสักครู่ที่เราเจอกันมาก็อัธยาศัยดีนะครับให้คำแนะนำทักทาย นะครับถามไถ่กันว่าเพิ่งมาย้ายมาอยู่ใหม่หรืออะไรก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม อีกหนึ่งช่างนะครับไม่เอ่ยถึงนะครับไม่ได้นะครับ10 นาทีผ่านไปนะครับยังไม่เห็นช่างคนนี้เลยให้ทายนะครับพ่อแม่แม่พิมพ์เลยครับกดหนึ่งเข้ามาเลยครับผม <laughs> กดหนึ่งเข้ามาเลยครับ หยอกครับหยอกครับ นี่นะครับผมก็คือช่างเป้นี่นะครับผม ในช่างเป้เขาจะทาสีนะครับผม ในส่วนของไหนก็
ติดหลอดไฟแล้ว
อ๋อจะติดหลอดไฟแล้วนะครับช่างเป้ว่าจะติดหลอดไฟแล้วนะครับ ชั้น4นะครับ อ่ะนะครับผมก็เป็นการทักทายกันนะครับพอหอมปากหอมคอ ฮะ
เดี๋ยวเอาเหล็กออกมาให้
อ๋อ โอเคนะครับผมก็ วันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมอ่ะทิ้งท้ายนะครับก่อนจะจากไปนะครับให้ยินฟังเสียงช่างศักดิ์สักหน่อย จะร้องเพลงหรือว่าจะพูดอะไรสักหน่อยทักทายพ่อพ่อแม่แม่หน่อย
เอา
ให้เวลา
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามในผลงานของ ทีมงาน บริษัทนำชัยวิศวกรรมและบริการวันนี้มาทาสีห้องบอสใหญ่นะครับ อาจจะสัก 2-3 วันอาจจะได้ ขนเฟอร์นิเจอร์ย้ายเข้ามานะครับท่านใดที่สนใจอยากเช่าก็ติดต่อได้เลยนะครับผม
ปาดคือมีศาลาแถววาน้องเล็ก ผีสากของเฮาคือมีศาลาแถววาสังศักดิ์ไหม นะครับผมไปช่างเล็กบ้างดีกว่าครับผมเราถ่ายทอดผ่านหน้าต่างครับผม อะไรนะครับช่างเล็ก อ้ายบ่มีจังไดพ่อพ่อแม่แม่รอฟังอยู่ดินี่ พี่ชายก็รอฟังอยู่ดินี่ว่าน้องลาไปงานอยู่เป็นยังไงเด้ นี่ช่างเล็กนะครับผมน่ารักดีนะครับพูดน้อยต่อยหนักนะครับผมไม่ธรรมดานะครับมีโอกาสดาวดินจะได้ถ่ายคลิปตอนร้องเพลงให้ฟังนะครับผมหรือว่าตอนนี้ก็มีป่าปลายนะครับพ่อพ่อแม่แม่สนใจอยากดูคลิปไหนก็ทักทายมาได้นะครับจะได้ส่งคลิปช่างเล็กให้ดูนะครับ โอเคนะครับผมไม่ให้เป็นยาวยืดและยืดยาวไปมากกว่านี้นะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ ขอบคุณนะครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับติดตามเป็นกำลังใจให้ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมตั้งแต่คลิปแรกจนถึงวันนี้วันที่5แล้วนะครับผมสำหรับห้องรีโนเวทตึก13ชั้น4ของห้องบอสนะครับผมก็ ขอบคุณมากเลยนะครับ เช่นเดิมนะครับหากคำพูดคำจาใดไม่ไพเราะสนอหูฟังแล้วไม่รื่นหูนะครับขัดอกขัดใจนะครับหรือว่าไม่สุภาพนะครับวาจาใดที่สื่อสารไปอาจจะไม่ถูกต้องนะครับหรือไม่ควรนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะถือว่าเป็นการสร้างสีสันนะครับเฮฮาปาร์ตี้กันไปนะครับผมเป็นการแซวเป็นการทักทายนะครับอย่าเอาไปถือโทษโกรธเคืองกันเลยนะครับผมรักกันไว้นะครับสามัคคีกันไว้อย่างพ่อหลวงรัชกาลที่9ท่านบอกไว้ว่า จงรักกันและสามัคคีนะครับผมมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับผมโอเควันนี้ก็ขอตัวไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอ้คือ